ร้องเพลงสิ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมสบายดีเมืองอุบลครับ
เขาเพื่อพวกร้องเพลงกันบ่
ครับบรรยากาศ
เลียนแบบ
หลังเลิกงานครับ กับพี่น้องเฮาแรงงานไทยอยู่ในสเปน แรงงานไทยในต่างแดนครับพี่น้อง คุณพ่อให้ยังกินครับนี่
พอดีอ่ำเป็ด
ตำเป็ดปะทุ คักเฮีย ได้ไม้ใส่ละครับเป็ดนี่ ได้ไม้ใส่เป็ด
เลี้ยงไว้
ซาลาเปา
เอ้า มาได้ซาลาเปามาใส่หัวหน้า
ซาลาเปาสัว
มันเฮี้ยงไว้
เฮ็ดเองดิเนี่ย
เฮ็ดเอง
ปะโถ
โอ้สุดท้ายละ
แม่กำลังเป็นคนเฮ็ด
เตี้ย
โฆษณาขายด้วยขายขาย
ใส่หยังนั่น
เยี่ยม
ใส่หมูดิ
ใส่ใส่เข้ม
ใส่เข้มใส่หมู
อืมมันแบบฮ้อน
เป้ายากดี เป้ายากดี
โอ้ย
บ่หวานซ้ำ โอ้ <coughs> เบิ่งครับบรรยากาศ
แซ่บตัวล่ะ
ตอนนี้ก็
แบบว่า
ครับครับ
ตอนนี้ก็ไอ้
อืมไปมือมือ
จะม่วงไหลดง
อ่ะ
จะม่วงแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เขาประมาณสักห้าโมงเย็น
ประมาณห้าโมงเย็นครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยบรรยากาศ
ห้าโมงเย็นครับดูดวงอาทิตย์นู่นน่ะอยู่กลาง
กับแคมป์พักเฮา
ฟ้าอยู่เลย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่ง เบิ่งเอารถพุ่นน่ะ โอ้ยยังฮ้อนอยู่เลย ห้าโมงแลงครับ นี่ครับบรรยากาศแคมป์พักของพี่น้องเฮา
โอ้ยมีดบาด หมุนใส่ พูดเอาไว้ไว้พุ่น
ที่อยู่ในสเปนครับ
กันหลวงตาผมอยู่นี่กับแก้มเลยเดี๋ยวทุกเลี้ยวแล้วว่ะ
พ่นสวนพ่นสวน สวนผักครับ ตอนนี้ก็ เฮ็ด แนวอยู่แนวกินครับเฮ็ดแรกเฮ็ดง่าย
เมียงไปหาเบิ่งหน่อไม้ตีพ่อจะเขียว
ใส่ไอ้ไอ้ดองจะเฮ็ดได้ยังกินมื้อนี้ ใส่เบิ่งดู <coughs> ให้ยังกิน
เยี่ย
ปิ้งพริกปิ้ง
เยียกเวียกินกับเขา
กินพริกกินกับข้าว
ปาด
เฮ็ดป่นเฮ็ดป่นห่อห่อไว้ห่อมื้ออื่น
ปน ปน
วางเงินเล่นให้โลกมันแล้ว
แม่น
<laughs> เอ้ยคักเนาะ
ยูทูบยูทูบบ่ได้แล้วบ่ผ่านแล้วบ่ได้
เนี่ย บ่เป็นหยังครับได้คือเก่า อืมได้คือเก่าความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย
พริกนี่พริกนี่บ่แม่นถึกๆเด้อเนี่ย
<laughs> เอา โลจักบาทครับพริกสด
เว้ยโลละสิบห้าบาทพุ่นน่ะยูโรพุ่นน่ะ
พริกสด สิบห้ายูโร
แม่น
ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ
คันคันบ่ได้เสียให้โลนี่บ่ได้กินเด้อบักพริกนี่
ห้าร้อย ห้าร้อย
ผู้ได้เขาก็เขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อกินเนาะ
อืม พริกสด
เคยเห็นเขาเจ้าอั่นมัดมัดมากกว่ามันอิหยังเป็นผักขี้เหล็กเนาะ
ครับผักขี้เหล็กก็เอาผักขี้เหล็กมาขาย
เขากินเล็บฝนตกใส่เขากินได้อยู่
ได้ครับได้บ่มีหยัง
ไปที่เรา
ซุกไปนี่
ย่างไก่ผู้ใดซั่นย่างไก่ผู้นาติ
เอาถามดูนั่นถามดูนั่นได้ไก่มาจะใส่น่ะ
ไก่ไก่เหลืองตัวนี้
เออ
ไก่โลละบาท
ไก่บ่แพงดอกอยู่นี่อยู่ไอ้สเปนไก่บ่แพงครับ
ไปซื้อร้านใหญ่นั่นโลละบาทเนาะนั่น
โอ้ร้านไอ้ของไอ้
นั่นเหรอ
อันไหนร้านร้านไก่สดน่ะ
พุ่นเหรอร้าน
อยู่ไอ้มิลาโก
มิลาโค
โลละบาท น่องไก่นี่นะ
น่องไก่โลละบาท
โลละหนึ่งยูโร บ้านเฮาก็หนึ่งยูโรอยู่นี่แลกได้สามสิบเจ็ดบาท
สามสิบเจ็ด
ครับสามสิบเจ็ดบาท
ไก่สวนมาพอดี
เป็ด นี่นะไก่สวน
ไก่สวนมาล้างถ้วย
เอายังมากินหมู พี่น้องเฮา บรรยากาศยามแลงครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลังเลิกงาน บรรยากาศดีครับอยู่นี่
ยากยาก มึงอยากให้เว้าดีมาพี่มาพี่อยากเขาเห็นหยังพี่อ่ะ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงผมอยู่กับคุณพ่อก่อนเราเฮ็ดเป็ดนี่
แล้วกินเลยแล้วกินแซ่บๆเนี่ย
สองตัว ลาบทั้งสองตัวเลยดิครับอ่ำ
บ่ลาบตัวเดียว
ลาบตัวหนึ่ง คือสิขาทั้งสองตัวบ่เนาะคือขาลายแท้
ขาไว้
กินเงียบเปียง
ฮะ
มันมีเวลา
โอ้เปลืองเหงื่อ
อย่างเกียร์มันยังดีช่วย
ว่า ว่าแม่นพี่น้องสิมากินน้ำลายว่าแม่นตัวนี้บ่ได้มันนี่ เปลืองเหงื่อเลยขา
ใส่ขาก็ได้ขา
เหตุผลเนาะ
ปลาหมูปลา
อ่ำบ่ติ
ไก่มัน
มันตอดแค่น้อย
ไก่น้อยนี่
อืม นี่ก็เป็ดเอ เป็ดหยังก็เป็ดเอ
เทียบ
เป็ดเทียบติ
เทียบบ้านเฮาหั่นล่ะ
อืม เด้อ
ไปเรียกว่าเจ้าบนผู้บัวเฮ็ดจังได
ตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวนี้
แม่นคนนั่นล่ะ
ป่าวันเสาร์มันต้องเป็นงานเป็นการ
แน่นอนครับ
อยู่ได้ก็เป็นคือเก่าหั่นล่ะครับ
วันนี้เราได้ผูกแขนหลาน
โอ้ผูกแขนหลาน โอ
ผู้ใด้
ลูกที่ไปที่มาแล้ว
เตี้ย
เราได้หลาน ตั้งชื่อบอกยูโรตัวแล้วว่า
โอ้สังหารทั้งสองตัวเลย
เนี่ย คือตั้งชื่อเดียวกันกับเอ
แล้วว่าเราคืนก้อนหมกสนหมดแล้ว
โอ้เขาว่าเป็นหยังอยู่คนละหมู่บ้านเนาะ
อยู่คนละหมู่บ้านคนละนามสกุล
ครับอยู่คนละ ครับคนละนามสกุล
ว่าเป็นหยังคนละนามสกุลว่าเป็นหยังดอก
ว่า ว่าว่าปูว่าปูมาหาเงินยูโรกันเลย
โอ
เออ้
เลยตั้งชื่อร้านว่าบักยูโร
ซื้อหลานว่าบอกยูโร
เออส่งแต่เงินยูโรไปให้
อืม ครับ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 
ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยเนาะ
ครับก็บ่เป็นหยังก็ได้คือกัน คือได้กับมวลคือเก่านั่นแหละดีคือเก่า
เอาน้ำใส่เลยวะเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศ ยามแลงยามง่ายของพี่น้องเฮาที่อยู่ในสเปน
เบิ่งโลดสามสิบกีบขาวทั่ว
อืม
ตอนนี้ผมจะมาเบิ่งครัวไอ้ กุ๊กเทวดาครับ
เพิ่งเลยครับ
ฉายาเพิ่น เพิ่นได้หยังกินมื้อนี้เอ้า
ให้ทาย
เฮ็ดเมนูหยังน้อมื้อนี้น้อ
ท่านผู้ชมทายนะครับว่ามีอะไรมั่งในนี้
ลาบ ลาบง่วง
นี่
อืม
ขาวจั๊ว
สามสิบกีบ
อิหยังนี่
สามสิบกีบมันก็คือสามสิบกีบมันสามสิบกีบเด่น
เนาะ
อันนี้ผ้า
หน่อยกีบด้วย
ผ้าคีริ้วกับแมน จะเขาเรียกเรียกอะไรไม่รู้เลยครับ
ผ้าขี้ริ้วนั่นล่ะ
อืมสกิว
ผ้าคีริ้วดิ
สิเฮ็ดเมนูแบบใด
ลาบสุกลาบสุกลาบสุก
ลาบสุก
ลาบสุกอันนี้เนี่ยกับนี่เนี่ยง่วง แผ่นแผ่นเลย
อืม
เนี่ยง่วง
ลาบสุก ลาบเนื้องัว
เนี่ยง่วง
ลาบเนื้องัวอันนี้
อื ม
อะไรไม่รู้ถามต้องถามเชฟ
อันนั้นเด้ครับเมนูหยังเนี่ย
อันนี้จะพัดใส่หน่อไม้
ป๋อง
อ๋อ
หน่อไม้ป๋อง
เออ
ทำไมกระป๋องซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาจากก่อนนี้มุเซียร้านร้านเก๊ก
แล้วอิอิหยังเนี่ยอยู่หั่นน่ะเห็ดบ่รึหยัง
อันนี้เห็ดลิ้นจือ
ปัดโธ่ มีเห็ดหลินจือพร้อม
เห็ดลิ้นจืออันนี้
มะเขือ
มะเขือ
อืมสิ
นั่นแหละ นี่ทุกอย่างอาหาร
อืมเมนูแน่นอน
กิน
ไปปิ้งมาว่างั้นเอาอันนี้เฮ็ดหยังว่าไปบัดนี้
เห็น อันนี้เด้เมนูใด
ตำแจ่วอันนี้กระเทียม
อืม
พริกสด
อืม
ตำแจ่วพริกดิบ
อืมแจ่วแจ่วพริกดิบ
ปลาร้าเรามี
ใบห่อใบจำมื้ออื่น
จำอื่นเหตุงานแจ่ว
ห่อข้าวโอเคครับงาม ครับนี่แหละครับ
อ๋อ
บรรยากาศการอยู่การกินของพี่น้องเราที่อยู่ในสเปน
โอ้ย หากินการกินดูหลายหมด
อิหยังแบบๆวะ
การกินดูหลาย
เนาะ
เวท
แนวอยู่แนวกินบ่อึดดอกครับอยู่สเปนนี่
เวท บ้านเฮานี่มันแพงโพด
อืม
อันนี้นะนี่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 
บอกดูจักบาทเนี่ยโลนึงน่ะ
เนื้องัวโลจักบาท
นี่เออ
อ่าจักบาทนั่น
สองบาทตัวนี้
โลละสองบาท
นี่
อันนี้อันนี้อันนี้สำเนื้อเศษนะครับเด้อเนี่ยเนื้อเศษเขาได้เนี่ย
เนี่ยเสียเนาะ เนี่ยเสียทุกอย่าง
แต่เนื้อ
บ่เนี่ยบ่ไม่เนี่ยสดเนาะเนี่ยเสียเนาะ
ถ้าเป็นเนื้อไอ้
อืม
เนี่ยแบบ
ไอ้เนื้อล้วนๆนี่ที่หกบาท
อืม
อืม
หกกิโล
นี่เนี่ยเสีย ว่าจะมาช่วยใส่นี่
หกยูโร
นี่เนี่ยเสียมันเนี่ยเสียอันทำแต่เขาย่างย่างนี่โอ้ยคักเลย
เราก็ คิดเป็นเงินยูโรแหล้วเนาะครับมันคิดเป็นเงินไทยเราก็สิ
แพง
บ่กล้าซื้อหยังเนาะ
บ่แล้ว
เพราะว่าเรามาอยู่พี้เราก็ใช้เงินยูโรเราก็ต้องคิดเป็นเงินยูโรเนาะ
เออ กินเลย อันนี้มันย่างนี่ก็
เปรียบเทียบค่าครองชีพแล้วอยู่พี้ บ่แพง
อันนี้จะมักว่าแพง
นี่เด็ดถุงมันนะ
อืม โอเคครับ
โอ้โอ้โอ้คุณคิดตุน
ว้ายไม่ต้องเอาออกดอก
เดี๋ยวรอติดตาม
เอาขวาสุกไหม
ปึ๊บหยังอีกได้หยังมากินอีกอ้ายเอ้ย
ว่าไตไตไตแช่แข็ง
เอ้า อิหยังอีกนี่
ไตไก่ไตไก่ไตแค่แข็งเนี่ยผมด้วย
ไตไก่
ใช่แล้ว
ซื้อมาโลโลจักบาทครับนี่
ไตไก่นี่โบแพงครับโบแพง โลละสองบาทห้าสิบ
กลืนมันครับกลืนมันบ้านเฮาก็เรียกว่าไตไก่นั่นล่ะ เฮ็ดหยังกินครับนี่
นี่ไปพัดใส่หน่อไม้
โอ้
กับอันนี้วางต่อตอนนั้นแหละก็ไปกับถุงมะเขือ
โอ้ ที่ผมไปเบิ่งวังหันน่ะ
เออรวมมิตรเลยรวมมิตรเลย
โอ้ที่ไปพัดใส่ไอ้เห็ดลิ้นจือครับมะเขือครับหน่อไม้น่ะ
ใช่
อ๋อ
รวมมิตรรวมมิตร
สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งตอนนี้พัดแล้วเด้อ
เออ
เออติดตามกับกับบรรยากาศพี่น้องเฮาใน
จัดเลยจัดเลย
แคมป์คนไทยเฮาที่อยู่ในสเปนนะครับ
พอแล้วหลายพวด
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินโอเคครับเดี๋ยว รอติดตาม
เออนั่น
ทำแล้วไม่อยากญาติเหรอ
ครับพี่น้องครับบริสูบดอกมานี่ คุณพ่อเล่าไอ้บอกว่าไอ้เป็ดเล่าแล้วว่าเฮ็ดนายกินกันอะไรแล้วว่า เบิดคำสิว่าผมก็ได้
มันที่ว่าเรา
ไปละ แยกย้ายครับเอาฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้
เขียนแล้วเส้นหลักคือผู้หญิง
ครับ
น้องก็นั่งไป
กันน้องกันแน่ครับฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ครับ พี่น้องเข้าอยู่ใน เอ่อ แคมป์แรงงานไทยในสเปนครับฝากไว้เท่านี้ครับกับบรรยากาศการเฮ็ดแรกเฮ็ดง่ายโอ้ย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ผ่านไปครับสวัสดีครับ